สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวงวาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันหกสิบห้า นี้นะครับเป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษกันก่อนนะครับจะมีดาวทั้งหมดสามดวงถือว่าโคจรยกย้ายราศีค่อนข้างน้อยนะครับมีดาวมฤตยูนะครับดาวศุกร์แล้วก็ดาวอาทิตย์โคจร ข้ามราศีแต่จะมีดาวมฤตยูโคจรพักองศานะครับถอยหลังไปที่ราศีเมษนะจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษและดาวศุกร์จะเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวเมษลัคนาเมษมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่นำหน้าลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งโยกหน้าเอ่อถือว่าเป็นตำแหน่งนำหน้านะครับลัคนาถือว่ามีแรงโน้มเอียงแรงชักจูงไปข้างหน้าที่ดีขึ้นกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จที่ดีแล้วก็มีการแสวงหาในเรื่องของลาภผลรายได้สิ่งต่างๆที่ดีแต่ดาวอังคารนี้นะครับโคจรไปอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งประแปลว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการที่อาจจะไม่มีคล้ายว่าเหมือนกับไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับในช่วงของเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดหน่อยกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอาจจะใช้อารมณ์มากขึ้นกับเรื่องของการตัดสินใจเพราะอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรอยู่นำหน้าลัคนาและเป็นตำแหน่งปะและเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยมีสองตำแหน่งนะครับและเล็งกับดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นดาวคู่ศัตรูอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อิทธิพลของดาวประจำตัวอยู่ในเรือน นำหน้าลัคนาเล็งไปที่เรือนมรณะต้องระมัดระวังในเรื่องของการดำรงชีวิตการใช้อารมณ์การมีปัญหาการมีประเด็นนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นแปลว่าบุตรบริวารแปลว่า ในเรื่องของการค้าการลงทุนแปลว่าสภาวะจิตใจด้วยอืม คุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวมีในเรื่องของการแบบไม่ได้ดั่งใจใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจมากนะครับคำว่าใช้อารมณ์ในที่นี้แปลว่า อยากมากไม่อยากมากนะครับใช้อารมณ์กับแบบการคิดการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นอารมณ์เสียอารมณ์ขึ้นง่ายมีประเด็นมีปัญหาง่ายอะไรแบบนี้เป็นต้นพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้ก็ถือว่าดีไปนะแต่ถ้าเกิดใครที่มีก็ต้องระมัดระวังเนาะจนกว่าจะถึงประมาณวันที่สิบหกธันวาคมดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไปสู่ราศีธนูนะครับจะทำให้สถานการณ์ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เรากำลังมีประเด็นมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างแบบค่อยๆคลี่คลายไปความกดดันการมีประเด็นมีปัญหาต่างๆจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปการขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในช่วงครึ่งแรกพอครึ่งหลังแล้วดาวอาทิตย์ย้ายไปแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นทำให้ตัวตนของคุณเริ่มรู้สึกแบบโอเคมากขึ้นแต่ก็ยังมีความแบบอ่อนกำลังในลักษณะของความเป็นตัวตนอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันไม่มีดาวปะทะแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบโอเคมากขึ้นถูกไหมครับและยิ่งดาวราหูเนี่ยยังโคจรทับลัคนาของคุณก็อาจจะยังมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยค่อนข้างแบบยังยึดติดในบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปหรือบางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้ในเรื่องของการแบบเอาตัวรอดอะมีไหวพริบมีปฏิภาณมีการคิดมีการวางแผนอะไรแบบเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วมีแผนการอะไม่ใช่แบบทำอะไรแล้วสเปะสปะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจแบบคิดปั๊บทำปั๊บเลยแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยดีถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีแผนการมีการวางกลยุทธ์การวางแผนการในเรื่องของระบบระเบียบกับการใช้ชีวิตมันก็จะทำให้ตัวคุณอะ มีแนวโน้มของการป้องกันนะครับในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่จะเข้ามากระทบกับตัวคุณเองได้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของ ตัวตนความสำเร็จของตัวคุณเองได้ด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวราศีเมษคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรไปเป็นตำแหน่งประนะครับอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับในช่วงประมาณ หนึ่งถึงแปด ธันวาคมก็ไม่ไม่นานนะครับช่วงต้นเนาะพอหลังจากวันที่แปดดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนูเป็นตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าหนึ่ง หนึ่งถึงแปด ต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะดาวการเงินไปตกในเรือนมรณะแต่มันสลับเรือนได้มันแปลว่าจริงๆแล้วคุณยังพอหมุนเงินได้ถึงแม้เงินอาจจะขาดสภาพคล่องในบางครั้งแต่มันก็สามารถที่จะหมุนกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งเพราะมันเป็นประสลับเรือนมันเป็นอนุเกษตรมันก็เลยทำให้ช่วงแรกเราอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ช่วงหลังปุ๊บเนี่ยมันเริ่มอยู่ตัวเริ่มหมุนเงินได้เริ่มที่จะมีอะไรที่แบบเราทำแล้วมันลงทุนแล้วอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มมีเงินต่างๆนั้นหมุนสภาพคล่องได้ดีขึ้นโดยเฉพาะใครที่ทำในเรื่องของธุรกิจนะครับก็อาจจะมีการขาดสภาพคล่องไปในช่วงครั้งชั่วคราวมีการติดติดขัดขัดบ้างแต่ในช่วงประมาณวันที่แปดธันวาคมนะครับดาวศุกร์จะเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่พระ แปลว่าการเงินเนี่ยจะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาดีมากๆเลยในช่วงหลังแปดธันวาเป็นตำแหน่งมหาจักรแปลว่าการวิ่งเต้นในเรื่องของการหาเงินหาทองการมีการเจริญเติบโตใครที่ใช้เงินต่อเงินเนี่ยจะประสบความสำเร็จสูงมากนะครับแล้วก็มีรายได้เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ไปร่วมกับดาวอาทิตย์ก็จะเลื่อนเข้ามาอีกใช่ไหมครับเป็นคู่สมพลและเลิกอีกอืมไปแล้วคู่การเงินเด่นดังมากเลยนะดังนั้นชาวเมษเนี่ยการเงินจะเข้ามาแบบสะพัดและรัวๆนะครับในช่วงหลังประมาณวันที่แปดธันวากับสิบหกธันวาเนี่ยจะดีมากในเรื่องของการเงินมากๆเลยนะครับดังนั้นก็อดทนไปแค่หนึ่งถึงแปดนะก็เก็บหอมรอมริบไว้ช่วงช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วกันนะครับก็อย่าใช้เงินแบบมือเติบมากเกินไปแบบคิดอะไรทำอะไรก็เผื่อแผนอนาคตข้างหน้าด้วยก็จะดีขึ้นนะครับ เพราะดาวราหูเนี่ยกุมรักบางทีเราก็อยากได้ใครมีมากเกินไปแบบเวลาเราเห็นเงินใช่ไหมครับเราก็จะไป ถอยซื้อโทรศัพท์ใหม่บ้างละรถบ้างละข้าวของเครื่องใช้กระเป๋านะครับอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะแล้วแต่บุคคลมันก็คือพูดง่ายๆก็คือมีกิเลสเยอะหน่อยอ่ะเพราะชาวเมษมีดาวราหูเนี่ยเป็นดาวโมโทโมหะจริตคือความลุ่มหลงเนี่ยเยอะกุมลัคนามันคือหมายถึงเราจะชอบในสิ่งบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ลุ่มหลงแล้วก็แบบ เอาอยู่นั่นแหละนะครับอพอเห็นเงินปุ๊บก็ใช้เงินพอเห็นเงินปุ๊บก็ใช้เงินมันก็เลยทำให้การเงินอาจจะดูติดติดขัดขัดไปบ้างอะไรประมาณนี้และดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยเป็นตำแหน่งตำแหน่งประเนี่ยแปลว่าใช้เงินเยอะใช้เงินแบบ เงินมันไม่ไม่ต่อเนื่องเพราะว่าเราอาจจะใช้เงินเยอะหน่อยแบบเนี้ยเราก็ต้องจัดสรรปันส่วนด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเอ่อการงานนะครับอิทธิพลการงานคือดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยโคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนกัมมะใช่ไหมครับ ตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยโคจรเดินหน้าแล้ว ทำให้ชาวเมษลัคนาเมษมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการงานแต่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรเขาเรียกว่าทำมุมฉากกับดาวมฤตยูที่ถอยหลังมาทับกับราศีเมษแล้วก็ เป็นมุมเบียนกันกับดาวราหูด้วยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการคิดการตัดสินใจร่วมกับบุคคลอื่นและยังส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในภพวินาศแปลว่า ชาวเมษลัคนาเมษนะครับการงานจะค่อยๆเดินหน้าดีขึ้นจะมีการพัฒนามีการเติบโตนะครับที่ดีขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของการที่วางแผนสิ่งต่างๆกับการงานเนี่ยวางแผนอะไรเอาไว้ในระยะยาวเนี่ยมันจะค่อยๆโอเคไปได้เรื่อยๆแล้วก็ดีขึ้นขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการร่วมหุ้นการลงทุนแบบเนี้ยบ้างเล็กน้อยนะครับอาจจะมีการพลิกผันแบบกระทันหันเกิดขึ้นในเรื่องของการลงทุนเนาะแต่ในเรื่องของงานประจำก็โอเคนะครับไม่ได้มีประเด็นมีปัญหาอะไรเท่าไหร่สำหรับคนทำงานประจำมันก็จะโฟลว์มากขึ้นดีมากขึ้นนะครับโดยภาพรวมแล้วถือว่าการงานดีขึ้นนะครับมีโอกาสพัฒนาเติบโต ดีไปในเรื่องของการงานการวางแผนต่างๆก็จะค่อยๆเป็นไปตามสิ่งที่เรานั้นวางแผนเอาไว้เพราะในอดีตเนี่ยดาวเสาร์มันถอยหลังไงครับในช่วงของเดือนเอ่อ เดือนตุลาพฤศจิกาประมาณนี้ก็เริ่มดีขึ้นในช่วงพฤศจิกากับธันวาก็จะค่อยๆโฟลว์ขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นดาวปุตตะคือดาวแห่งการลง เอ่อการเริ่มต้นก็ดีขึ้นอีกดังนั้นเนี่ยทุกอย่างไอเดียความคิดต่างๆก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษกันบ้าง ความรักของชาวเมษนะครับคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรไปเป็นประอยู่ในเรือนมรณะแล้วเล็งไปที่ดาว อังคารคือดาวประจำตัวนะครับอาจจะมีประเด็นมีปัญหาเล็กน้อยในช่วงหนึ่งนะครับอาจจะทำให้เกิดการพลัดพรากการห่างไกลกันบางคนนะครับอาจจะมีการจบแล้วก็เลิกลากันได้นะค่อนข้างสูงพอสมควรเพราะมีดาวอาทิตย์ร่วมด้วยกับดาวประจำตัวคุณเนี่ยเล็งมาที่ดาวคู่และอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าการพลัดพรากการจบสิ้นดังนั้นชาวเมษลัคนาเมษคิดอะไรทำอะไรไตร่ตรองให้ดีก่อนตรึกตรองให้มากก่อนอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ในเรื่องของความแบบหุนหันพลันแล่นอย่าใช้อะไรในลักษณะของการพูดโดยการแบบใช้คะนองปาก นะครับแต่บางคนเนี่ยบอกว่าหนูผมไม่ได้พูดนั่นนู่นนี่โอเคก็ดีไปก็บอกแล้วว่าผมเตือนเฉพาะคนที่เขาพูดหรือมีประเด็นมีปัญหาแต่ใครไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาก็ดีแล้วนะครับก็โอเคไปแต่ใครที่ยังมีประเด็นมีปัญหาก็พยายามนิ่งๆเงียบๆไว้ก่อนนะครับรอในช่วงประมาณวันที่แปดธันวาคมดาวความรักเนี่ยจะเลื่อนขึ้นไปเรือนสุภะ แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นตำแหน่งมหาจักรอาจจะต้องวิ่งเต้นนิดหน่อยแต่ความรักความสัมพันธ์จะประสบความสำเร็จดีมีความรักที่เหมือนกับมีความโดดเด่นมีความลงตัวนะครับมีการเจริญเติบโตมีการพัฒนาที่ดีนะครับมีการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีการสะสางกันเพราะว่าดาวพุธนะครับที่กุมกับดาวศุกร์ในช่วงแรกเนี่ยคือมันเป็นลักษณะของการที่มีดาวอลิดาวพุธคือดาวอลิพอดาวศุกร์ไปกุมปุ๊บเนี่ยมันก็คือดาวประจำความรักนั้นไปกุมดาวอลิแต่มันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำมันแปลว่าเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสามารถที่จะคืนดีกันหรือสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันอารมณ์อร่วยไปในทางเดียวกันเพราะดาวคู่ธาตุน้ำเนี่ยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้เกิดการส่งเสริมกันและกันมันเลยทำให้เรากับเขาคิดไปในทางเดียวกันได้แบบนี้มันเลยทำให้แบบเหมือนเราสามารถคลี่คลายสถานการณ์กับความกดดันกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัวความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะบึ้งตึงใส่กันหรือไม่เข้าใจกันทะเลาะกันในอดีตเนี่ย จะหันกลับมาคุยกันได้ดีขึ้นแล้วอยู่ในเรือนสุภาพแปลว่าการเจริญเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้าความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คอมมิตเมนต์นะแต่อาจจะต้องใช้เวลากับการ พูดจาการขอร้องหรือการแบบเหมือนเจรจาไปในทางเดียวกันนะมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะอย่าเร่งอย่ารีบจนเกินไปนะเพราะว่าดาวคู่ยังกุมดาวอริอยู่แต่ดาวอรินี้กลับเป็นดาวคู่ธาตุจึงส่งเสริมในลักษณะของการแก้ไขปัญหาแล้วก็เคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหาได้และกลับมามีความสุขความสมหวังร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้คอมมิตเมนต์ที่ดีต่อกันและกันได้ด้วยเช่นกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ